ช่วยด้วย ช่วยแม่ด้วย
พ่อกัดแม่ มาเอาพ่อลงหน่อย จะลงได้ยังไงอ่ะ
ลงทางนี้
ลงยังไงพ่อลงไม่ได้เนี่ย ลงไม่ได้หนูช่วยพ่อได้ไหม มาจับพ่อสิ มาจับพ่อสิพ่อลงไม่ได้น้องเพชร น้องเพชร ช่วยพ่อหน่อย มาจับพ่อหน่อยตรงนี้ไง ขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาเลยมาช่วยพ่อหน่อย เนี่ยขึ้นมาน้องพลอย
ทั้งอยากซอยทั้งจมแหม
ขึ้นมาสิ ขึ้นมาสิ มาช่วยหน่อยได้ไหม
โอ้ย
จับพ่อหน่อยโอ้ย ลงได้ไหมเนี่ย
โอ้ย ไม่ลงไม่ได้เหรอ
แม่หน่อย
โอ้ยอย่าว่ากว่าปีนลงน้ำเถอะ
แม่ลงไม่ได้
ปาดอุตส่าห์ออกมาแบบสง่าผ่าเผย โอ้ย
ไปช่วยแม่หน่อย
ไป อะไรก็ได้แหละอะไรไม่เคยทำก็ต้องทำนะคะใช่
ปรบมือให้กับโชว์พิเศษหน่อยครับ
ขอบคุณนะคะ
และปรบมือให้กับศิลปินรับเชิญของเราน้องเพชรน้องพลอยครับผม
เย
ใส่ผู้ใดเป็น
้
FC น้องเพชรน้องพลอยยกมือสูงๆแน่ เลี้ยงซอยกันตั้งแต่มามือแรกจนว่าใหญ่เป็นสาวเลยดินี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ คุยหน่อยได้ไหม ลูกข่อยบ่ไอบ่จำเลยบานนี่
หนูชื่อน้อง
หนูชื่อน้อง มิดซีรีเลย ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจครับ
ค่ะ
หลากหลายงานโชว์ เฉลิมฉลอง10 ปีหมอลำใจเกินร้อยโดยเฉพาะโชว์พิเศษคือเธอใช่ไหม นะฮะ มันบ่เป็นเรื่องบังเอิญครับสำหรับชีวิตของแต่ละคนเส้นทางนี้มันอาจสิแตกต่างกันเนี่ยแต่ว่า ในเมื่อเฮาได้มาเจอคนดีนะครับโลกเวียงให้คนดีๆมาพบกัน นะครับเฮาก็ต้องรักษาคนดีๆไว้ทั้งด้านความรู้สึกทั้งด้านหัวใจ
ค่ะ
นะครับผมขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเช่นเดียวกันกับพี่น้อง FC หมอลำใจเกินร้อย ทุกๆคนนะครับพี่น้องมานี่ก็ด้วยความหักความแพงความผูกพันที่มีต่อหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องเมตตาสงสารนะฮะเมื่อนี้เปิดศักราชใหม่ปีที่10ให้คณะเจ้าภาพทุกท่านได้มีความมั่นใจว่าหมอลำใจเกินร้อยเฮามีความพร้อมซึ่งผลงานแต่ละปีเฮานี่ก็พัฒนาแล้วก็อัปเดตอยู่เสมอนะครับเฮ็ดงานยากขึ้นเพราะว่าอยากพัฒนาให้มันดีกว่าเก่านะฮะแต่ว่าสิดีได้ส่ำใดนั่นกะแต่ละมุมมองอาจสิมองต่างกันเนาะนะครับแต่ว่าหากพี่น้องหักพี่น้องแพงมองใดที่มันผิดพลาดพี่น้องก็ต้องแนะนำมาติเพื่อก่อนะครับบ่ย่อเพื่อทำลายนะฮะกันพี่น้องแนะนำมาอันใดที่แก้ไขได้ก็สิแก้ไขทันทีเลยเพราะเขาคิดอยู่เสมอว่าคำติชมของพี่ของน้องนั่นคือพลังสำคัญนะครับเฮาพยายามปรับเปลี่ยนให้รวดเร็วทันใจทันอกทันใจพี่น้อง
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ มื้อนี้มี แขกรับเชิญพิเศษ
ครับ
แม่นค่ะเพิ่นว่าอยากออกมาหา
โอ้อยากมาพ่อพี่พ่อน้องอยากมาให้กำลังใจวันนี้ท่านคุณพ่อในห้างทวีชัยนะฮะท่านมาเป็นประธานในการเปิดงานนะครับซึ่งนะฮะทั้งท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับเพิ่นก็ใจดีมีเมตตานะครับอำนวยความสะดวกทุกอย่างแต่ว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งการแสดงเต็มๆเลยบ่อยากให้ขัดจังหวะพี่น้องเลยบ่ขึ้นเวที
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ อา
นะฮะแต่ทุกอย่างเพิ่นจัดสรรให้เรียบร้อย